กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้พบกับไฟเยอร์นักกดโนหนึ่งเช่นเคยนะฮะ วันนี้เรามากดกับเกม Mahjong Ways สอง กันเช่นเคยเนาะ ทุน สองพัน นะครับ bet ห้าสิบ เบาๆไปแล้วกันเนาะ ไปลุยกันเลย คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับผม เอามาถึงก็ไหลแล้ว โอ้โห ยังไม่พูดพร่ำทำเพลง ไป
五条，
โอ้โห ไหลใหญ่ขนาดนี้มีวายต่อยังไงอีก โอ้โห เต็มหน้ากระดานคุณผู้ชม มาถึงก็แตกใหญ่กันเลยนะ โอ้โห รางวัลก้อนโตกันเลยนะฮะ ไป อ่า เอ้า ฟรีเกมเฉยเลยคุณผู้ชม โอ้โห วันนี้ลางดีแล้วนะฮะ สำหรับ Mahjong Ways สอง ก็นี่เป็นการเติมรอบที่สองแล้วนะครับผมสำหรับ bet สองพัน อ่า สำหรับทุน สองพัน นะ เติมรอบที่สองแล้วเนาะ
五条，
เอาวายมาแล้วคุณผู้ชม ไม่มีตัวเชื่อมนะฮะ เอาไปต่ออีก วายมาอีก เอาไหลขนาดนี้ โอ้โห ติดติดกัน
二条，
ไหลอีก โอ้โห ไหล โอ้โห ตัวใหญ่ไหลต่อ สุดยอดคุณผู้ชม โอ้โห บทมันจะมามันก็เปรี้ยงปร้างกันเลยนะ แม่ โอ้โห เท่าไหร่กันเนี่ย โอ้โห super mega สามพันแปดสิบ ครับผม โอ้โห นี่ free game ยังไม่หมดนะฮะ แม่ โอ้โห มาอีกแล้ว มีวายมาอีก ไหล โอ้โห ไหล เป็นทอดขนาดนี้ วายเต็มหน้ากระดาน โอ้โห ไหลต่ออีก ไหลต่ออีกไหมเล่า เอาลงมาอีก โอ้โห คุณผู้ชม เวอร์มากเลยฮะ จังหวะนี้ โอ้โห รางวัล super mega เยอะกว่ารอบเมื่อกี้อีกนะ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม คุณผู้ชม โอ้โห ไหลรัวๆเลยนะ
二条，
สุดยอดไปเลยนะคุณผู้ชม เอามาอีก วายต่อ ยังไงเอ่ย โอ้โห ไม่ลงแล้วนะ เอามาหน่อย เออ เต็มกระดานขนาดนี้ นาวายเต็มๆอีกแล้ว ครั้งสุดท้าย เอาหน่อย วายมาอีก โอ้โห ไหลรัวๆนะคุณผู้ชม แน่ฟรีเกมเดียวได้มา แปดพัน กว่าเลยนะคุณผู้ชม สุดยอดมากๆ โอ้โห ทุนแค่ สองพัน นะฮะ เรามาเพิ่มเบ็ดกันเลยดีกว่าเนาะ แม่ไหนๆดวงมันก็จะดีกันแล้วนะคะคุณผู้ชม ไป โอ้โห ไหลอีก สวยงามสุดๆ เต็มหน้ากระดานอีกแล้ว ไหลแตกไปอีก สี่พัน กว่า สุดยอดมากๆ โอ้โห เบ็ด สองร้อย แล้วนะฮะ ตอนนี้เราจะเริ่มนะฮะ ใจใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ อ่า เอาไม่มาแล้วคราวนี้ยังไง อ้าวมาแล้วพูดปุ๊บก็มาปั๊บ จังหวะนี้เต็มกระดานอีกแล้วคุณผู้ชม โอ้โห ไหล สี่พัน กว่า อือหือ คุณผู้ชม บทจะมาก็มาไม่อยู่จริงๆนะ มาจองเวเนี่ย โอ้โห หงจุ้งเต็มๆนะครับ
五条，
จังหวะนี้ โอ้โห ไหลต่ออีกแล้ว อีก สี่พัน กว่าแล้วคุณผู้ชม โอ้โห แตกอะไรขนาดนั้นล่ะ สุดยอดมากๆเลยนะฮะ ไป โอ้โห สุดยอดมาก เอาวายมาอีก โอ้โห มาอีกแล้ว โอ้โห มาอีกแล้ว ไหลต่ออีกแล้ว
二条，
ไหลต่อไม่หยุดแล้ว วายมาอีก โอ้โห เราต้องเพิ่มเบ็ดกันคุณผู้ชม อย่าไปยอมนะฮะ อ่า ใจเราต้องใหญ่นะฮะ ทุนเราแค่ สองพัน ตอนนี้ได้มา สองหมื่น ก็ใจใหญ่ไปเลยแล้วกัน โอ้โห เต็มหน้ากระดานได้มา หนึ่งหมื่นถ้วน โอ้โห ตัวใหญ่แตกออกมาอีกแล้วนะฮะ โอ้โห หนึ่งหมื่นกว่าเลยนะคุณผู้ชม ไม่ต้องเข้าฟรีเกมก็โอเคแล้วจังหวะเนี้ย แม่มาถูกจังหวะจริงๆนะคุณผู้ชม โอ้โห ไหลต่ออีกแล้วไม่หยุดแล้วเนี่ยตอนนี้
一边红。
ไหลต่อไม่หยุดแล้วเนี่ย โอ้โห ไหล โอ้โห ตัวใหญ่มาอีก โอ้โห คุณผู้ชม โอ้โห โอ้โห แตกรัวๆมากๆเลยนะคะ สุดยอดเลยนะ รางวัล super mega แตกไป สองหมื่นนะคุณผู้ชม เอาละครับ เอ่อ ผมว่าเราพักกันเพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะ โอ้โห ภายใน ห้า นาทีได้มา ห้าหมื่น เลยนะ คุณผู้ชมจากทุนแค่ สองพัน นะฮะ โอ้โห ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เนาะ ใครที่อยากจะได้ปังๆแบบนี้ก็อย่าลืมดูใต้คอมเมนต์นะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
大家小心。